Anime Adventure แบบไม่สุ่มตัว ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์ในคลิปที่แล้ว ที่ให้การสนับสนุนกันอย่างมาก ที่ทำให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปได้ ขอบคุณคนดูทุกคนมากๆนะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย ใครบังวะเมื่อคืนนะครับผมเท ใครกดรับขอบคุณครับ ผมปล่อยให้มันฟาร์มด่านอีเวนต์ไว้นะครับ และแน่นอนครับไม่ชนะสักตา แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเก็บเวลนะ เราได้เก็บเวลนะครับผมฟิสิกส์ Princess กับโกโลเราเนี่ยตอนนี้เวลที่ 89 เลยนะ คือสองตัวนี้เนี่ยเวลขึ้นพรวดๆเลยนะครับผม ต่อไปครับสิ่งที่เราจะทำก็คือสุ่มตู้อีเวนต์อันนี้นะครับผม ช่วงสุ่มตู
ช่วงสุ่มตู้
้ ผมต้องอธิบายก่อนว่าเมื่อปีที่แล้วที่ผมทำซีรีส์นี้ตัว Battle Pass ตัวแรกที่ผมได้เนี่ยมันเป็นตัวยิงบินเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีไงมันจะซวยเอานะครับ ต้องรีบหา Mythic พิตตี้เราอยู่ที่ 81/400 ครับ มาดูกันว่าเราจะได้ก่อน พิตตี้ไหมไอดอลจอยคลิป Magician Magician ไอดอล จวบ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  เฮ้ย โอ้โห เป็น skin โฮมูระ แหม่ เชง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  หมดครับผม คิดว่าน่าจะกดได้อีกรอบหนึ่งถ้าเราทำลาย skin พวกนี้ให้หมดนะฮะก็ขายไปหมดเลยเลยกัน โอ้ ได้อีกหนึ่งรอบ ไหนดูสิ เออเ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 อหมดแล้ว ตอนนี้เนี่ยเรามีที่สุ่ม trade นะครับผมเป็น Unlimited นะฮะ อันนี้นะครับ ก็กดไปเลยรอบหนึ่งช่วย ก็เราสามารถมารับรางวัลตรง leaderboard ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะมันจะมีนี่ level milestone นะครับซึ่งเราจะได้ trade reroll ผมจะเก็บ trade เนี่ยไว้สุ่มตัวที่มันดีกว่านี้นะครับ ตัว Battle Pass เนี่ยยังดูไม่เหมาะเจาะสักเท่าไหร่ อุ๊ย challenge เป็นดาวได้ challenge เป็น Planet Greedy ว่ะ ดาวนาเมก Let's go เฮ้ย ใครมาเล่นกับผมเนี่ย ไม่ได้เราต้องเล่นคนเดียว เราต้องสันโดษดิวะ <laughs> ผมจะให้ดูดิครับว่า damage ตัวนี้ โอ้วางปุ๊บมันตี 3,400 ทีหนึ่งก็6,800อ้าวตั้งทีหนึ่งก็9,000โอ้ ก็คลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ถามคุณผู้ชมไปนะว่าตัวนี้มันคืออะไรมันคือสตาร์เลียจากแร็กนาคริมสันนะครับผมก็เคยดูไปแค่ไม่กี่ตอนเองแล้วก็ไม่ได้ดู <laughs> นี่ครับอัพขั้นต่อไปเป็น Telekinesis ซึ่งตี 15,000อีกขั้นหนึ่งก็จะเป็น 20,000 ครับ และขั้นสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่ 30,000 ด้วย 3.8 วินะครับเป็น damage ที่ถือว่าดีมากสำหรับเราตอนนี้ จบละ ตอนนี้ของที่เราขาดนะครับผมก็ยังมีเยอะอยู่นะฮะสำหรับ Silver Great Sword ที่จะเอาไปอีโวตัวแรกของเรา คือแผนของผมตอนนี้เนี่ย เรายังเล่น challenge บางด่านไม่ได้ เพราะเรายังปลดด่านไม่มากพอ สิ่งที่ผมอยากทำตอนนี้ก็คือปลดด่านไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด่านที่มีตัวบินที่เราไม่สามารถเล่นได้ และเมื่อถึงด่านที่มีตัวบินที่เราไม่สามารถเล่นได้ เราจะไปฟาร์มหาดาวกันนะครับ คือผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวที่มันออกจาก Icy Star เนี่ยมันจะมีตัวบินหรือไม่หมายถึงตัวการบินอะอย่างน้อยนะฮะเราก็หวังให้มันได้ตัวไฮบริดที่มันสามารถตีบินได้จาก Icy Star นะครับแต่ตอนนี้เราดันด่านกันก่อนนะแต่ผมคิดว่าโกโลสุดเทพเราเนี่ยตอนเนี้ยมันยังสามารถกันบินได้อยู่นะครับตัวมันเทพอยู่แล้วตัวนี้นะฮะตัวแบกเรานะไม่มีทางลืมบุญคุณเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวได้ตัวดีๆผมก็ไม่เล่นแล้วแหละจบไปอีกหนึ่งด่านนี่ครับผมเรายังเจอตัวบินอยู่นะฮะซึ่ง <laughs> มิสเตอร์โกโร่ของเรานะครับมิสเตอร์โกโร่ <laughs> เอ็งนี่มันไว้ใจได้เสมอเลยว่ะโกโร่เอ้ย วางให้หมดเลยนะอ่ะ <laughs> ตัวบินเลือด 6,000 โอ้ my god ตายนะครับไม่มีใครสู้โกโลผมได้ <laughs> และมันถึงเวลาที่ผมต้องยอมแพ้กับการดันด่าน เพราะด่านล่าสุดเนี่ย Space Center นะครับเฮลิคอปเตอร์เลือด 6,000 แล้วอยากจะบอกว่ามันทุลักทุเลมากสำหรับโกโลนะฮะ เอ็งคงมาได้เท่านี้แล้วสินะ มันถึงเวลาครับที่เราจะต้องหาตัวใหม่นะครับผม โดยเป้าหมายนะครับคือการเก็บแต้ม Winter นะครับผมโดยการเล่นโซโล่ของเรา มาดูกันครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนในด่าน Winter Halloween นี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่าน wave 6มันดูไม่ค่อยดีเลยครับเนื่องจากว่าเราแทบจะไม่มีตังค์อัพเลย โอ้ชิบหายแล้ว มาแล้วครับบอส โอ้โหเดี๋ยวก่อนขอตังค์อีกรอบหนึ่งได้ไหมชวบอัพตัวละขั้นไป โอ้โหทันปะวะบอสเลือด240,000เฮ้ยมีสิทธิ์ที่จะทันครับ อุ้ยได้อยู่เลยเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เหลือแสนเดียวแล้วครับ สวย สวย เยี่ยมเลย แต่ว่าตัวบินเนี่ยสิ ตัวปัญหาเลยมันเป็นเครื่องแคป <laughs> น่าจะยังไหวอยู่นะกองนี้นะครับอุ้ยเอา attack เลยแล้วกันไปอุ้ยได้อยู่ครับกองนี้ได้อยู่นะฮะเนี่ยผมไปตรงโกโลมันทำลายโล่นะครับแล้วก็เล็งตัวบินไว้นะแต่ damage แทบไม่มี <laughs> อัพตัวนี้อีกขั้นหนึ่งครับจะได้ขึ้นเป็น 17,000อ่ะก็ตีอย่างต่ำ 17,000 กันหมดแล้วนะครับกองทัพตรงนี้ของเราขอเถิดตัวบินอย่าเพิ่งมาเลยโอ้บอลเลือด700,000โอ้เชิดโอ้ไม่นะกูอะไรจะตายโอ้มีตัวบินมาด้วยตัวบินมาแล้วนะครับตีแทบไม่เข้าเลยลาก่อนครับเราเลยจะแตกพ่ายไม่นะตัวบิน เรามาดูกันว่าเราจะลุ้นบอสตัวนี้ไหวไหมอยากรู้ว่าเราสู้บอสตัวนี้ไหวหรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะไหวนะได้อยู่นะติดแค่ตัวบินเนี่ยแหละถ้าอีโวตัว Physics Princess เนี่ยนะครับตัวสตาร์เลียตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะสามารถเป็นไฮบริดตีตัวบินได้หรือเปล่านะครับก็แพ้แล้วนะฮะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมลาก่อน เอามันเอาตัวบินฆ่าไม่ตายดีกว่าแต่ก็มีตัวบินมาใหม่อยู่ดีนะฮะไม่ต้องห่วงตายแน่นอน จุดที่ยากที่สุดของ challenge นี้ครับผมคือเราห้ามให้ใครแบกด้วยนะฮะก็จบเป็นที่เรียบร้อย เอาละแผนการต่อจากนี้ของผมคือ เราจะต้องไปฟาร์มด่านคริสต์มาสแล้วเราต้องเก็บดาวให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอ้ยผมลืมใส่โค้ดนี่หว่าโอเคเหมือนจะใส่ได้แค่โค้ดเดียวนะครับ ผมใส่โค้ด shutdown ไปนะฮะ โค้ดอื่นไม่น่าทันแล้วอ่ะ ลืมรับ quest ตรงนี้เลยชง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 อ่ะชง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 มีเพชรอยู่30,000แก้ว เพชรเราจะครบแสนภายในไม่นานนี้นะครับ ก็มีอะไรให้ซื้อในร้านไหมโอ้ดาวเดือดาวเต็มเลย ก็วัตถุดิบก็ใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น challenge ด้วยละกัน challenge ด่านง่ายพอดี let's go ก็คลิปที่ผมอัดอยู่นี้อัดตอนวันที่ 31 นะครับผม 31 เดือนธันวานะครับพรุ่งนี้ก็วันปีใหม่แล้วนะครับผมอยากจะสุขสันต์วันปีใหม่ให้กับชาวช่องแชท xWin ทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับผมคิดว่าคลิปนี้จะได้ลงในวันที่1นะครับเพราะวันนี้เวลาไม่น่าพอนะฮะเพราะเวลาที่เหลือเนี่ยต้องเอาไปใช้กับการฟาร์มด่านคริสต์มาสอยากจะสุขสันต์วันปีใหม่ล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราได้เจอกันวันที่ 1 แน่นอนอยู่แล้วนะฮะมีความสุขมากๆครับเดินทางปลอดภัยนะใครที่ไปเที่ยวกันนะครับก็เดี๋ยวจบ challenge นี้ผมจะไปฟาร์มด่าน winter ยาวๆนะฮะแล้วก็ถ้ามี challenge เดี๋ยวผมจะแวะมาเล่น challenge บ้างไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับผม ก็จะเริ่มวันต่อไปโฆษณาแป๊บหนึ่งโอ้เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม 24 ชั่วโมงเพื่อที่จะ AFK เกม Soul RNG หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป UG Phone เป็นแอป AFK เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ 20 บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ UG Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับหลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับ แล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มีพร้อมเพย์ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด UG Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พังอีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ 5 นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ 15 วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชรรีโล เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ DC Shop มีไก่เบ็ด map Fisch ขาย 1 บาท มีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด ไก่เงินไก่หินไก่ป่าก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกและรับเติม Robux แท้ ใครหารหัส map Fisch อยู่ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุน DC Shop ด้วยนะครับ วันนี้สุขสันต์วันปีใหม่ครับทุกคน เย้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมก็กดติดตามช่องกูด้วย เมื่อคืนนะครับเราได้ทำการฟาร์มin event winter ไปนะครับเรามีของขวัญมา110 217ปีนี้ผมจะไม่ลิ้นพันนะ โอเคปะกด gift present ไปเลยครับ 6,300ครับ ไปกดรับเลย stat cube icy star เออ เราต้องการ star เราต้องการแคปซูลครับ แคปซูลพอร์ตอุ๊ย มาแล้ว นี่ครับ pity เราอยู่ที่ 141/400 นะครับ ตอนนี้ก็ลองซื้อดูนะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ลูกกันเชียว ตอนนี้เรามี 70 ลูกนี่แค่ <coughs> ไปใช้เลย โอ้โห จอยคิดต้อนรับปีใหม่ฮิโซกะฮิโซกะไอดอลไม่ได้ใช้ใช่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 ความเกลือยังไม่หมดเท่านี้เอ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย มันมาแล้ว สวยงาม นี่ครับผม Elf Mage นะฮะอ่ะลืมใส่ช่องและต้องใส่ช่องแรกดีกว่า นี่ครับผม Elf Mage นะฮะ <laughs> ได้แล้วนะครับ เป็นตัวประเภทไหนเนี่ยเฮ้ย เป็นตัวที่ตัวบินด้วย เรากำลังขาดพอดีนะครับ โอ้โห คลิปนี้ประสบความสำเร็จเป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีจะจัด สุดยอดจริง เฮ้ยเป็นว่า เอ้ยเอาขอตัวอื่นบ้างพี่ ขอตัวอื่นบ้าง แหม โอ้โห ให้มาทีก็ให้มาสองตัว ขอเป็นตัวอื่นได้ไหมเล่า หมดยังเอ่ยอ่ะยังครับ เราเหลืออีก 30 ลูกนะฮะ ใช้ไปอีก 10 ลูกครับผมชวบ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 10 ลูกสุดท้ายครับ ก็การันตีเราโดนดีไปด้วยฟรีเลนสองตัวนะฮะ ก็เอามาเล่นก่อนก็ได้เนาะใช่ไหมไม่ได้แย่เลยครับ นี่ครับฟรีเลนสองตัวนะฮะ Physics Princess เด็กแต่เราให้ไม่มีอาหารให้ครับ เออผมงงว่าไอ้เงิน1,500ผมมันมาจากไหนวะเนี่ย ผมไม่เคยสุ่มตู้ขายตัวเลยนะ อีเวนต์หรอจาก quest หรอ ผมลืมไปแล้ววะเนี่ย อ๋อ มาจาก Battle Pass นี่เอง นี่ไงมีเหรียญอยู่นะครับหุ้ยตรงนี้เรารับดาวได้เพิ่ม อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ยันกันผีหรือเปล่าอ่ะครับ รับไป Curse Token ว่ะอยู่ทำไมไหนลองกดใช้ดูสิ Curse Token อ๋อ มันเหมือนนิ้วสุคุนะเหรอ ใช่ไหมคิดว่าน่าจะใช่ดิครับอุ้ยตรงนี้มีดาวขาย ขออนุญาตจิมซอม เราขาย skin ในตัวให้หมดเลยก่อนนะครับ ก่อนเลยเลยก่อนหลอนเกยอุ้ยอันนี้มันโอ้ skin โคนันนี่นะ ขายเรียบร้อยชวิงโอ้ได้2เผา2เผาซื้อได้อีก 10 ลูกครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อรอบนี้ผมจะพอแล้วนะครับ เพราะว่าครั้งหน้าเนี่ยเราต้องเก็บของ เอ้ยเก็บแต้มนะครับ มาทำของ EVO ให้กับ Elf Mage ของเรานะครับผม อุ้ย skin อัลเบโดอ่ะอัลเบโดเปลี่ยนเป็นชื่อเชอรับนะครับเอาหมดแล้วด้วย <laughs> หาอะไรเนี่ย นี่ครับผม skin อัลเบโดเลยฮะ ไปขายหมดอาหารที่เรามีตอนนี้เดี๋ยวดู stat ซิตัวไหนมันเฟี้ยวกว่า น่าจะเป็นตัวซ้ายนะครับ มันจะทำการ reroll potential นะฮะให้กับตัวนี้ก่อนเลย Physics Princess ของเรานะครับผมเราได้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ stat cube ตอนนี้ Worthness เรา 100กว่าไปเลยโอ้หนึ่ง AAA ว่ะโอเคครับก็ใส่โกโลไว้ในทีมด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ทุกคนคิดว่า part ไหนเราถึงจะได้ secret กันครับเราทุกคนลองทายดูนะเม้นเลยตอนนี้เม้นเลยขอไปเล่น Sand Village ก่อนแล้วกันแล้วก็อัพเวลให้กับ Elf Mage Let's go เวล60เลยเหรอโอ้สุดชาติ damage อยู่ที่เท่าไหร่ครับ damage อยู่ที่ 2,400 นะฮะตอนนี้เรายังมีแต้ม reroll จากไอ้ที่ level reward อยู่นะครับที่เราเคยรับกันมาซึ่งผมน่าจะยังไม่ได้สุ่มให้ฟรีเลนนะครับเดี๋ยวลองไปสุ่มดูเล่นๆก็ได้บ้างนะครับแบ่งๆไปสุ่มเล่นบ้างคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับอัปเดตนี้นะครับเพราะว่าเป็นไม่กี่อัปเดตเองมั้งที่ผมแบบไม่ได้ดูคนอื่นเลยอะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะรู้เรื่องอะไรช้ากว่าชาวบ้านเขานะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะคือผมพยายามไม่ไปดูคลิปคนอื่นเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยตื่นเต้นได้ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยได้ตัวอะไรมานี่ผมก็ดีใจหมดอะนะฮะเก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับแต่ดีใจไว้ก่อน Elf Mage ครับมาจากเรื่องฟรีเรนนะฮะโห นี่เวล60เองแล้วเนี่ยตี 2,400 นะครับผมท่าแรกเป็นท่าพ่นไฟนะครับวางได้กี่ตัวนะขอลองดูสิ1 2 3น่าจะได้4ตัวนะสำหรับตัว mythic นะครับเอฟเฟกต์ไม่แย่นะ นี่ครับลูกไฟสวยดีนะไม่ได้แย่เลยโอเคครับวางได้4ตัวจริงๆด้วยเดี๋ยวลองอัพขั้นดูเลยครับว่าขั้นไหนมันจะถึงเปลี่ยนท่าโจมตีขั้น3 Lightning Magic เว้ยสายฟ้าว่ะขายตัวอื่นก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวเดียวน่าจะไหวชิวอยู่ละระยะไม่ได้ไกลมากนะสำหรับ Elf Mage นะครับผมสำหรับเจ้าน้องฟรีเลนนี่ครับเปลี่ยนท่าเรียบร้อยนะฮะ Lightning Magic นะครับทำไมเสียงเกมมันดูหายๆว่ะมันไม่มีเสียง damage อุ้ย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 เป็นการยิงสายฟ้านะครับผมเปี้ยงใช้ได้เลยผมก็วางตัวอื่นช่วยไปแล้วกันนะครับอุ้ยหรือว่าวางแค่ฟรีเลนก่อนดีจะได้เก็บน็อกดาวน์โอ้อย่างนี้แหละไปรอ challenge จบครับก็ไม่น่าจะมีเปลี่ยนท่าแล้วนะเพราะว่ายังไม่ได้อีโวนะครับแต่ที่ผมคาดเดานะ อู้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 นี่ครับผมมี reroll เหลือเยอะมากๆนะฮะก็เกมนี้20 ขึ้นก็ถือว่าเยอะแล้ว <laughs> มันหายากครับเกมนี้แต่ว่ามี level reward มาก็ได้มาเยอะเลยครับผมเราใช้ของ Limited ที่เราแลกกับของขวัญมาก่อนนะครับสุ่มไปปกติเลย Superior 1เข้มจัดนอกจากกระทาเวทที่มันขายอยู่ในร้านแล้วเนี่ยมันใช้อะไรไหมใช้อะไรอีกไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับอ๋อต้องใช้ดาวด้วยนะฮะโอเคดีที่มาเช็คไว้ก่อนตอนนี้ตัวนี้เราทำได้อย่างวะ Silver Great Sword ยังขาดอยู่นะครับอย่างละหนึ่งโอ้โหแต่สีเขียวนี่ไอ้สีเหลืองนี่เราครบแล้วนะบอกไงเป็นสีเขียวจริงๆใส่มาก็ไม่ได้อะไรนะครับอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันก็วางไม่ได้อยู่ดีแหละจะลองไปเล่นอีเวนต์ Winter ดูกันนะครับเรามาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วตอนนี้ Let's go เราต้องเล่นคนเดียวนะครับอย่าลืมนะฮะกดข้อที่เท่าไหร่นะ18ป่ะเป็นมาปลาเดี๋ยวได้โอเคเราได้ map มาค่อนข้างงง <laughs> ก็เลยคิดว่าจะวางฟรีเลนไว้แถวๆนี้ดีไหมนะครับน่าจะได้อยู่นะอันแรกนี่เอาบวกเลือดไปก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะเอาอะไรฟรีเลนวางตรงนี้เลยนะครับวาง4ตัวครับผมแต่โมเดลฟรีเลนนี่แบบค่อนข้างที่จะไม่ได้เลี่ยงลิขสิทธิ์นะเขามั่นใจว่าจะไม่โดนใช่ไหมจากค่ายนี้นะครับใช่ไหม หวาดระแวงหวาดระแวงอยู่เหมือนกันละโอเคครับส่วนตัวภาคพื้นเราจะวางแถวไหนดีวะวางตรงนี้หรอให้มันอยู่ในวงกลมหรอผมวางแถวนี้ก่อนละกันนะครับเพราะผมคิดว่าจะลองเล่นแบบไม่เปิดเส้นทางใหม่ดูนะครับมันอาจจะจบสั้นขึ้นหรือเปล่าถ้าเราไม่เปิดเส้นทางใหม่อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับบวกเลือดหรือลบ cooldown ผมเอาลบ cooldown ก่อนละกันเพราะทีมเรายังไม่แข็งแกร่งมากเราเล่นอย่างชาญฉลาดนะครับชาญฉลาดที่มีรถไฟฟ้าวิ่งอันนั้นชาญฉลาดโอ้นี่เราอัพขั้น3นี่ก็ตีหมื่นแก้วเลยนะเนี่ยเวอร์จัดครับเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นมาละเอาว่ะผมจะปรับให้ฟิเลนเนี่ยเล็งตัวบินไว้เป็นอย่างแรกเลยนะครับ flying นะฮะ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6โอเค พยายามอัพเฉลี่ยหลายๆตัวนะครับ damage มันจะได้พุ่งขึ้นพร้อมๆกันว่าแต่ตัวไอ้นี่สตาเรียเรานะครับตีเร็วมากเลยนะ 3.8 วินะครับได้ลบ cooldown มาด้วยเลยเนาะบอสก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับใช่ป่าวะหายละ <laughs> เอ้ยได้อยู่แล้วแหมสบายสบายเปล่าวะเดี๋ยวมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะอุ้ยอย่าลนครับอย่าลนคุณผู้ชมใจเย็นไว้ครับอย่าลนครับทุกคนทันไหมวะ ทันอยู่นะครับไม่เป็นไรแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ใช่ละเดี๋ยวก่อน โอ้ยโอ้ยทันโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอาบวก attack ไปก่อนเลยครับตอนนี้เราต้องเสริม attack ละอุ้ยบอสมันไม่เข้าฐานด้วยนะผมนึกว่าบอสเหลือเลือด10,000แล้วเข้าฐานนะครับเอาว่ะเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยมีคนเดียวบอกให้ผมนะครับสุ่มตัวบ้างก็ได้พี่จะได้เอาตัวฟาร์มมา ไม่เอาครับเราไม่เอาไง <laughs> คือคนมันดื้อคนมันดื้อเหรอคุณผู้ชมเคยเห็นรูปนี้ปะล่ะเนี่ยที่ผมขึ้น <laughs> นี่ครับเริ่มทยอยอัพฟรีเลนได้ละพยายามอัพฟรีเลนให้เฉลี่ยขึ้นหมื่นก่อนนะครับเป้งเป้งเป้งบึ้ม บอสตัวนี้เลือด1,000,000ครับ เซลอ่ะอัพเฉลี่ยขึ้นหมื่นไปไอ้โอ้อันนี้เราไม่ปลดเส้นทางใหม่แล้วกันเพิ่มเลือดหรอต้องทำใจเพิ่มเลือดว่ะผมไม่อยากกด speed เท่าไหร่เลยนี่ครับอุ้ยดีนะที่เราอัพฟรีเลนพอดีตัวบินเลือด60,000ฮะโอเคน่าจะไหวอยู่ครับ เหลือ900,000ละ800,000 700,000ครับ600,000โหลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยว โอ้เปี้ยงรีบอัพฟรีเลนก่อนอ่ะตัวนี้อัพไม่ทันอัพตังไม่พอไม่ได้70,000อุ้ยโอ้โหทันอู้เจ็ดชิวจัดโอเคพวกตัวเล็กนี่ไม่น่าจะมีปัญหาแต่มันมีตัวก่อนเลือด100,000เนี่ยสิลนครับตอนนี้ลนอัพตัวนี้ก่อนตัวนี้ลืมอัพได้อยู่ครับเสียวตัวก่อนเนี่ยแหละโอ้โหเลือด300,000เลยเหรอชิบหายละได้ไหมโหมีเลือด100,000แถมติดชิวอีกอุ้ยเหลือ30,000โอเคทันอุ้ยไอ้นี่600,000ก่อนโอเค400,000ชิบหายละไม่ทันครับ <laughs> ทำไมไม่มีเพลงตอนจบอะดูจากทรงแล้วเนี่ยเราต้องอีโวสตาเลียก่อนว่าถึงจะไหวนะครับอันนี้มีโอกาสได้ลุ้นอุ้ยเดี๋ยวนะครบปะเนี่ยน่าจะขาดสีหนึ่งมะถ้าผมจะไม่ผิดไปเล่นก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนคือเมื่อกี้ผมเข้า challenge ไปละแล้วมันมีคนเดินเข้ามาผมก็เลยรีบออกนะครับมาเล่นเซิร์ฟ VIP เราจะได้ไม่เจอมนุษยชาติ <laughs> Let's go คลิปนี้นะครับค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับผมเราขาดอีกแค่ดาวเขียวนะฮะแถมเรายังได้ฟรีเลนมาอีกถึง2ตัวถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับปีใหม่ที่ดีมากๆเลยก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไม่เหลือคอนเทนต์ทำกันในคลิปหน้านะฮะก็เดี๋ยวเอาฟรีเลนเนี่ยไปฟาร์มเวลด้วยนะครับไปฟาร์มเก็บ EVO Take Down ด้วยนะสำหรับด้านซ้ายล่างเนี่ยส่วนฟิสิกส์ฟินเซนเราครับก็เวล98นะฮะแล้วก็ได้ใกล้ EVO แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปกับภาพน้องฟรีเลนขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่สำหรับทุกคนด้วยนะครับผมใครไปเที่ยวนะฮะก็เดินทางปลอดภัยอย่าประมาทนะครับผมเน้นเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนนะขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจากคลิปที่แล้วมากๆเลยนะครับจากคอมเมนต์มาอ่านมาแล้วดีใจมากๆนะครับผมก็จะพยายามทำผลงานให้ดีภายในปีนี้ต่อไปนะครับพูดคุยกันจริงจังนิดนึงนะฮะไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมฝากกดติดตามให้ช่อง xWin ด้วยนะ